ครัวครูธนภรนำเสนอยำส้มโอ เรามาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ เครื่องน้ำยำก็จะมีหอมกระเทียมพริกขี้หนู แล้วก็น้ำมะขามเปียกกะปิ อันนี้เป็นกะปิหวานนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ ซอยหอมกระเทียมให้ตำง่ายนะคะ และกะปิ คั่วพริกก่อนนะคะ คั่วให้พอหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วกะปินะคะ พริกเอาขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คั่วกะปิกับกะปิหวานของเรานะคะ คั่วให้พอหอม พอคั่วเสร็จแล้วเราถึงจะไปคั่วหอมกับกระเทียมนะ อันนี้คั่วแค่พอหอมๆนะคะ กะปิเรากับกุ้งหวานๆอันนี้นะคะ สำหรับการคั่วหอมกับกระเทียมนะคะ คุณตะวันจะใช้การที่เอาน้ำใส่ไปด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สุกนะ หอมกระเทียมจะได้สุก แล้วก็คั่วไปจนน้ำแห้งให้หอมๆนะคะ จะทำให้หอมกับกระเทียมเราเนี่ยสุกแล้วก็จะหอมดีมากค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ คั่วน้ำแห้งไปแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็จะใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปปั่นเลยค่ะ เพราะว่า เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็จะเอาไปปั่นกันเลย มาดูการปั่นนะคะ ก็จะใส่อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่หอมกับกระเทียมที่เราคั่วแล้วลงไป แล้วก็พริกขี้หนูแห้งที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ปั่นเลยค่ะ ถ้าน้ำมันดูแล้วฝืดเกินไปก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ ก็ปั่นจนเขาละเอียดดีนะคะ แล้วก็เอาลงไป คั่วที่ในกระทะนะคะ ละเอียดดีแล้วก็เตรียมเอาไปใส่ในกระทะเลยนะคะ เทใส่ในกระทะเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ การปรุงรสก็คือ เอ่อ ใส่ กะปิที่เราคั่วไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เติมเกลือไปหน่อยนึงนะคะ ก็รอให้เขาเดือดนะ คนให้เขาน้ำตาลละลาย แล้วก็ชิมรสดูนะคะ เอารสตามชอบนะคะ ให้ไม่มีความหวานหน่อย นะคะ มีความหวานนิดนึง มีความเปรี้ยว ถ้าไม่เค็มก็เติมเกลือลงไปนะคะ เอ่อ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำซอสอันนี้ของเรามันน้ำเยอะเกิน แล้วจะทำให้มันแฉะนะคะ เวลายำ ชิมตามชอบนะคะ แต่อันนี้เราก็ใส่เติมน้ำตาลกับเติม กับเติมเกลือลงไปเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไป รสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ มาเตรียมยำกันเลยค่ะ เครื่องยำที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ส้มโอก็แกะไว้เรียบร้อย มีน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้น้ำยำเราก็เทลงไปในกระมังที่เราจะคลุกเลยนะคะ ชิมรสดูอีกทีนึงนะคะ ไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาว อันนี้เป็นกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็มะพร้าวคั่วใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นพวกธัญพืชอบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ถั่วลิสง โขลกหยาบๆนะคะ ก็ชิมตอนนี้อีกทีก็ได้นะคะ ชิมรสชาติ ถ้ามันยังไม่ชอบใจเราก็เติมตามที่เราชอบนะ เมื่อกี้เติมน้ำตาลลงไปนะ น้ำเชื่อมนะ เสร็จแล้วเราก็เอามาส้มโอเอามาฉีกๆหน่อยนะคะ แล้วก็คลุก ตอนนี้ทำค่อยๆเบาๆมือนะคะ ไม่งั้นส้มโอจะแตกหมดนะคะ พอแตกแล้วจะน้ำมันจะแฉะๆ มันจะดูไม่น่ากินนะคะ ค่อยๆคลุกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย โรยด้วยถั่วลิสงคั่วมะพร้าวคั่วนะคะ โรยลงไปอีกทีนึงให้กรอบๆนะคะ จะได้อร่อยนะคะ แล้วก็ไปจัดใส่ถาดกันเลยค่ะ เอาใบชะพลูวางไว้นะคะ กินแบบเวลากินนะคะ กินกับใบชะพลูกินแบบทำเป็นเมี่ยงอ่ะจะอร่อยมาก เสร็จแล้วยำส้มโอจากครัวคุณธนภรไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า